หนูก็ร้อนนะพี่ๆคือหนูอะร้อนจนหนูไม่อยากขยับตัวไปไหนเลยพ่อกับอาบานพาหนูออกไปเล่นโกคาร์ทแต่หนูก็ไปได้แป๊บเดียว มันร้อนอ่ะ หนูขยับตัว3 ทีเหงื่อหนูไหลอยู่3 กิโลน้ำในตัวหนูหมด หนูก็ต้องกลับมากินน้ำนะพี่ๆคือมันร้อนมากอะหนูก็รู้ว่าพี่ๆอยากให้หนูขยับตัวออกกำลังกายแต่ว่ามันไม่ไหวจริงๆ ถ้าหนูเป็นฮีทตกตายมาพี่ๆก็จะเสียใจคิดถึงหนู เพราะว่าหมาอ้วนแบบหนูมันหายากพี่ๆเห็นใจหนูหน่อยนะ หนูร้อนนะไม่รู้หนูจะทำยังไงดี
เอ้าเราไปเอามาจากไหนเนี่ยลูกฮะ หนูห่วงเหรอ สวยก็ร้อนนะครับพี่ๆนั่นแหละผมเลยจะบอกว่าอากาศมันร้อนจนแม้แต่ผมเองก็ไม่กล้าบังคับน้องหมา ถึงแม้ว่าผมจะมีอ่างจากุชชี่นู่นนะใครที่ดู EP ก่อนหน้านะครับถึงแม้ว่าผมจะมีอ่างจากุชชี่ไว้ให้น้องๆได้เล่นน้ำนะครับแต่ผมก็บอกเลยว่าการที่น้องเล่นน้ำเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ข้าวเหนียวเห็นปะว่าขามันแห้งเร็วมากเลย คือมันร้อนมากจริงๆนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะมีอ่างจากุชชี่จะมีสถานที่ทำให้น้องคลายความร้อนได้แต่ว่าด้วยความร้อนที่มันโหดร้ายนะครับด้วยคลื่นความร้อนที่มันปกคลุมประเทศไทยทำให้อุณหภูมิบางพื้นที่นะสูงถึง 40-46 องศาอย่างเงี้ยมันเป็นอันตรายต่อทั้งคนและสัตว์ร่วมโลกนะครับเพราะงั้นนะฮะอยากให้พี่ๆเอ็นดูเด็กๆนะครับหรือว่าน้องหมาน้องแมวจรจัดนะครับมีน้ำมีอะไรก็เอาไปวางให้น้องบ้างนะครับหาร่มให้น้องได้หลบแดดได้คลายร้อนบ้างนะครับพี่ๆส่วนตัวอ้วนเนี่ยผมก็แบบว่าเห็นใจน้องมากเลยไม่รู้จะบังคับน้องไปด้วยท่าไหนนี่คือแบบว่าเห็นอ้วนแล้วก็แบบ ก็น้องอ้วนน่ะ
ใช่พี่ๆหนูอ้วนแล้วหนูก็อึดอัดอ่ะแค่หนูขยับพุง2 ทีหัวใจหนูก็เต้นตึกตักตึกตักตึกตักเหมือนมันจะออกทางรูหูอ่ะแค่หนูนอนนิ่งๆหนูยังร้อน ไม่ต้องพูดถึงตอนขยับตัวเลยโธ่ เมื่อไหร่มันจะเข้าสู่หน้าหนาวสักที หนูอยากให้มันถึงหน้าหนาวไวๆหนูร้อนมากเลยหนูอยากออกไปวิ่งที่สนามหญ้าหน้าบ้านแต่ตอนนี้แค่หนูเดินออกไปฉี่หนูก็นึกว่าเหมือนหนูจะไหม้แล้วอะโถูพระอาทิตย์ก็ช่างใจร้ายจังฝุ่นก็เยอะทั้งชาวบ้านเขาก็เผาหญ้าเผาไร่เผานาแล้วมันก็เป็นฝุ่นเป็นควันออกไปก็เจอ PM 2.5 กับสภาพอากาศอันโหดร้ายกับน้องหมาอย่างหนูนะทำไมมนุษย์ใจร้ายกับหนูจังเลยนะ
ขนาดข้าวเหนียว <laughs> ขนาดข้าวเหนียวชอบปีนรั้วหมาที่ดื้อที่สุดในบ้านผมยังซึมเลยอ่ะพี่ๆอากาศมันร้อนขนาดนี้ดูสิมันยังนั่งหน้าพัดลมเลยช่วยหมาผมด้วยครับทุกคนครับแล้วก็ผมอยากจะบอกว่าใครที่เผาแดดเผานาเอ้ยเขาเรียกนะเผานาเผาข้าวเผาอะไรนะครับเผาเพื่อแบบว่าเตรียมหน้าดินเพื่อปลูกข้าวนะครับพี่ๆขอรณรงค์หน่อยไม่รู้จะเผาอะไรนักหนาเขาบอกให้ไถกบไถกบมันจะได้เป็นปุ๋ยนะครับพ่อแม่ใครที่เผาอยู่ก็บอกพ่อบอกแม่เขาด้วยครับตอนนี้ฝุ่น PM 2.5 เต็มบ้านเต็มเมืองไปแล้วนะครับตอนนี้คืออากาศเป็นพิษมากนะครับช่วยกันรณรงค์นะครับหรือว่าถ้าสะดวกเผาก็คือเก็บควันเข้าบ้านตัวเองไว้ดมเองเลยนะฮะสงสารคนอื่นที่ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับบางทีไฟมันก็ลามเข้าบ้านคนอื่นแล้วก็ต้องไป เดือดร้อนช่วยกันดับหน่วยงานก็ต้องเข้าไปช่วยกันดับอีกโถ
เหนียวร้อนนะพี่ๆเหนียวร้อนไม่ไหวไม่ต้องบังคับให้เหนียวออกไปไหนแล้วนาทีนี้เหนียวขอนั่งอยู่หน้าพัดลมแล้วก็นอนดีกว่าเหนียวกลัวเป็นฮีทตก
สำหรับวันนี้นะคะ หนูมาขอความเห็นใจเพียงเท่านี้ อย่าเพิ่งบังคับให้หนูขยับร่างกายในวันนี้เลย ไม่ไหวจริง ๆ อากาศประเทศไทยร้อนมากร้อนไหมร้อนที่ไหน พี่พี่พี่แซวกันว่าประเทศไทยมีสามฤดู ไม่ใช่ร้อนฝนหนาวนะที่ประเทศไทยมีสามฤดูคือฤดูร้อนฤดูร้อนมากชิบหาย และฤดูคนพ่อคนแม่ร้อนนี่มันคือเรื่องจริงนะพี่พี่สำหรับ EP นี้เอ็นดูหมาอ้วนอย่างหนูหน่อยนะคะ เอ็นดูหนูหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวสัญญาว่าสักวันอ้วนจะต้องออกไปวิ่งให้ได้แม้อากาศจะร้อนแบบนี้ ถึงไม่เข้าหน้าฝนไอ้ยถึงไม่เข้าอ้อยตายดีกว่าค่ะ ไปละค่ะ